ยินดีต้อนรับสู่ฉลาดในวัยชราช่องที่พร้อมดูแลสุขภาพ และความเป็นอยู่ของผู้สูงอายุอย่างรอบด้านสำหรับตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจสิ่งที่ใกล้ตัวมากๆ แต่หลายคนอาจไม่เคยรู้นั่นคือเรื่องของถั่วแมคคาเดเมียและเมล็ดสน ซึ่งแม้จะเป็นของว่างที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อหัวใจและสุขภาพแต่ความจริงแล้ว อาจซ่อนอันตรายหลายอย่างที่กระทบต่อสุขภาพของผู้สูงวัยอย่างคาดไม่ถึง เมื่อเราอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลงการย่อยและดูดซึมไขมันจะไม่ดีเหมือนวัยหนุ่มสาวทำให้การกินอาหารที่มีไขมันสูงเช่นแมคคาเดเมียซึ่งมีไขมันมากถึง ยี่สิบสอง กรัมต่อออนซ์และยังมีไขมันอิ่มตัวมาก อาจกระทบต่อระดับคอเลสเตอรอล แอล ดี เอล ทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้ง่ายขึ้นอีกทั้งความแข็งของถั่วก็อาจทำให้ฟันปลอมสะพานฟันหรือฟันที่อ่อนแอของผู้สูงอายุเสียหายได้ นอกจากนี้เมล็ดสนที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยยังแฝงปัญหาใหญ่คือการมีสารบางชนิดที่อาจไปตีกับยารักษาโรคโดยเฉพาะยาลดความดันยาลดไขมันและยาคลายเครียดทำให้ฤทธิ์ยาลดลงหรือเกิดผลข้างเคียงได้ อีกทั้งยังมีอาการเมล็ดสนที่ทำให้ลิ้นขมและมีรสโลหะติดปากหลายสัปดาห์ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงโดยไม่รู้ตัว คลิปนี้จะชวนทุกท่านมาดูกันให้ชัดว่าแมคคาเดเมียและเมล็ดสนมีอันตรายอย่างไรต่อร่างกายผู้สูงวัย และเราจะมีทางเลือกที่ปลอดภัยและดีกว่านี้ได้อย่างไรอย่าลืมตั้งใจฟังให้จบเพื่อดูแลสุขภาพอย่างรอบด้านและฉลาดขึ้นในทุกวัย ความพรุนและความเปราะบางของกระดูกเพิ่มขึ้นส่งผลให้มีความเสี่ยงต่อการหักกระดูกซึ่งอาจเป็นอันตรายอย่างมากอัลมอนด์เพียงแค่หนึ่งในสี่ถ้วยต่อวันให้แคลเซียมประมาณ เก้าสิบเจ็ด มิลลิกรัมซึ่งมีบทบาทสำคัญในการลดการสูญเสียกระดูกตามธรรมชาติที่มักเร่งขึ้นหลังอายุ หกสิบห้า ปีจุดเด่นของอัลมอนด์ไม่ใช่แค่แคลเซียมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงแมกนีเซียมซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ผู้สูงอายุหลายคนมักได้รับไม่เพียงพอแมกนีเซียมชนิดนี้เป็นกลไกสำคัญที่ช่วยให้แคลเซียมเดินทางไปถึงกระดูกอย่างมีประสิทธิภาพแทนที่จะสะสมในหลอดเลือดซึ่งอาจก่อให้เกิดผลสา นิยอได้ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ในอัลมอนด์มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพหัวใจ โดยช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิด แอล ดี เอล ซึ่งสำคัญมากเมื่อความเสี่ยงโรคหัวใจเพิ่มขึ้นตามวัยแนะนำให้ผู้สูงอายุบริโภคอัลมอนด์ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมล็ดต่อวันโดยควรเป็นอัลมอนด์ดิบหรืออบแห้งโดยไม่ใส่เกลือเพิ่ม เส้นใยอาหารในอัลมอนด์ประมาณ สามจุดห้า กรัมต่อหนึ่งมื้อช่วยบรรเทาอาการท้องผูกซึ่งเป็นปัญหาที่พบได้ในผู้สูงอายุเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยทัตชี้ให้เห็นว่าคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระเฉพาะในอัลมอนด์มีบทบาทสำคัญในการปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหายที่เกิดจากออกซิเดชันซึ่งอาจช่วยลดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางความคิดที่มักกังวลในผู้สูงวัยเมื่อเลือกอัลมอนด์ควรเลือกชนิด ที่ยังมีเปลือกผิวอยู่เพราะเปลือกอุดมไปด้วยฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเสริมฤทธิ์วิตามินอีในการต้านอนุมูลอิสระอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญคือควรเคี้ยวอัลมอนด์ให้ละเอียด เพราะอาจเสี่ยงสำลักสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการกลืน ประการที่ สาม คือวอลนัทมีชื่อเสียงด้านคุณสมบัติ ช่วยเสริมสมองวอลนัทเป็นแหล่งสารอาหารที่ดีสำหรับผู้สูงอายุและน่าสนใจที่รูปร่างของมันคล้ายกับสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะที่วอลนัท ช่วยสนับสนุนและปกป้องวอลนัทมีกรดอัลฟาไลโนเลนิกสูงที่สุดในบรรดาเมล็ดถั่วทั่วไป ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้าลบสามจากพืชที่สำคัญมากสำหรับสมองที่สูงวัย เพราะโอเมก้าลบสามมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมบูรณ์ของเยื่อหุ้มเซลล์สมอง และช่วยให้การส่งผ่านสัญญาณประสาทดีขึ้น งานวิจัยสำคัญที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการเผยว่าผู้สูงอายุที่รับประทานวอลนัทวันละ หนึ่งจุดห้า ออนซ์เป็นเวลา แปด สัปดาห์มีการพัฒนาด้านความเร็วในการประมวลผลความคิดและความยืดหยุ่น ทางจิตใจอย่างมีนัยสำคัญ สารโพลีฟีนอลที่พบในวอลนัทสามารถผ่านเขตกันสมองเลือดเข้าไปจัดการกับการอักเสบ ในเนื้อเยื่อสมอง โดยตรงกลไกนี้อาจช่วยชะลอความก้าวหน้าของโรคอัลไซเมอร์ และภาวะสมองเสื่อมบางครั้งเรามองข้ามวอลนัทว่าเป็นแหล่งเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ลดลงตามวัย และมีผลทำให้ผู้สูงอายุมักมีปัญหาการนอนการใส่วอลนัทหยิบเล็กน้อย ในกิจวัตรก่อนนอน ช่วยปรับสมดุลวงจรการนอนหลับตื่นได้ดีขึ้น วอลนัทยังให้ประโยชน์ทางหัวใจ และหลอดเลือดด้วยส่วนผสมของอาร์จินีนกรดอะมิโนที่ช่วยให้หลอดเลือดทำงานดีขึ้น และโพลีฟีนอลที่ลดความเครียดจากออกซิเดต อันสำหรับผู้สูงอายุที่ทานยาควบคุมความดันโลหิตการใส่วอลนัทในอาหาร ช่วยเสริมการรักษาโดยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดควรเก็บวอลนัทในตู้เย็นเพื่อรักษาน้ำมันธรรมชาติ ในเมล็ดไม่ให้เสีย และแนะนำให้รับประทานวอลนัทครึ่งซีกประมาณ เจ็ดถึงเก้า เมล็ดต่อวันแนะนำให้แกะเปลือกเองเมื่อเป็นไปได้ เพราะเป็นการออกกำลังมืออ่อนๆ ช่วยรักษาทักษะการใช้กล้ามเนื้อมือรสขมเล็กน้อยของวอลนัทเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแรง ดังนั้นไม่ต้องกลัวรสชาติที่เป็นธรรมชาตินี้ พิสตาชิโอเป็นตัวช่วยสำคัญในการควบคุมความดันโลหิต พิสตาชิโอมักถูกมองข้ามในการพูดถึงสุขภาพผู้สูงอายุ โดยเฉพาะบทบาทในการช่วยรักษาความดันโลหิต ให้สมดุลพิสตาชิโอโดดเด่น ด้วยสัดส่วนโพแทสเซียมต่อโซเดียมที่ดีมาก ให้โพแทสเซียมประมาณ สองร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมต่อหนึ่งมื้อ พร้อมโซเดียมต่ำ ตามธรรมชาติสัดส่วนแร่ธาตุนี้สำคัญสำหรับผู้สูงอายุเพราะช่วยลดการกักเก็บโซเดียมที่มักเกิดขึ้น กับการทำงานของไตที่ลดลงตามวัย ผลที่ได้คือความดันตัวบนลดลง สามถึงห้า จุด ซึ่งคล้ายกับผลของยาบางชนิดแต่ไม่มีผลข้างเคียง ในพิสตาชิโอยังมีลูทีนและซีแซนทิน ซึ่งเป็นแคโรทีนอยด์ที่ช่วยปกป้องจุดรับภาพในดวงตา ซึ่งสำคัญมากในการป้องกันโรคจุดภาพเสื่อมตามวัยสาเหตุหลักของการสูญเสียการมองเห็นในผู้ที่อายุเกิน หกสิบ ปีพิสตาชิโอมีความกรุบกรอบที่นุ่มนวลต่อฟันและเหงือกผู้สูงอายุทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าถั่วแข็งชนิดอื่น ซึ่งอาจสร้างปัญหาทางทันตกรรมสีเขียวและม่วง ของพิสตาชิโอไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่บ่งบอกถึงสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยขจัดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการแก่ชราพิสตาชิโอยังมีข้อดีในแง่ของการบริโภคที่ช้าเพราะการแกะเป เลือกช่วยให้กินน้อยลงป้องกันการกินมากเกินไป พร้อมทั้งช่วยให้เกิดการกินอย่างมีสติ และเป็นประโยชน์ต่อสมรรถภาพสมองงานวิจัยในวารสาร International Journal of Obesity ระบุว่าการเห็นเปลือกว่าง ช่วยเป็นสัญญาณภาพที่ช่วยให้ผู้สูงอายุควบคุมปริมาณอาหารได้ดีขึ้น ผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบที่มือควรเลือกพิสตาชิโอที่เปิดเปลือกบางส่วน เพื่อความสะดวกในการกิน โดยยังได้ประโยชน์ จากกระบวนการแกะเปลือกแนะนำให้กินพิสตาชิโอประมาณ สี่สิบเก้า เมล็ดต่อวันหรือประมาณ หนึ่ง ออนซ์ควรเลือกแบบไม่ใส่เกลือหรือใส่เกลือน้อยเส้นใยในพิสตาชิโอประมาณ สาม กรัมต่อออนซ์มีบทบาทสำคัญในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุราว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีภาวะเบาหวานหรือก่อนเบาหวาน อันดับแรกในรายการถั่วที่ดีสำหรับสุขภาพคือบราซิลนัทซึ่งมีผลดีต่อสุขภาพต่อมไทรอยด์อย่างมาก บราซิลนัทติดอันดับหนึ่งเพราะช่วยสนับสนุนระบบไทรอยด์ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญแต่ถูกมองข้ามในผู้สูงอายุถั่วชนิดนี้เป็นแหล่งอาหารที่ให้สารเซเลเนียมสูงที่สุด โดยถั่วหนึ่งเมล็ดให้เซเลเนียม เก้าสิบหก ไมโครกรัมคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณที่ควรได้รับต่อวันปัญหาเรื่องไทรอยด์มีผลกระทบกับเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีและหลายกรณียังไม่ได้รับการวินิจฉัย เพราะอาการมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัยชรา เซเลเนียมในบราซิลนัทช่วยในกระบวนการเปลี่ยนฮอร์โมนไทรอยด์ให้กลายเป็นรูปแบบที่ร่างกายใช้งานได้ โดยตรงส่งผลดีต่อการผลิตพลังงานระบบเผาผลาญและการควบคุมอารมณ์ นอกจากช่วยไทรอยด์แล้วบราซิลนัทยังอุดมด้วยกรดไขมันเฉพาะที่ช่วยดูแลไมอีลิน ซึ่งเป็นเยื่อหุ้มประสาทที่มักเสื่อมสภาพตามวัยการรักษาไมอีลิน ช่วยเพิ่มการประสานงานเวลา ตอบสนองและความเร็วในการคิดของผู้สูงอายุบราซิลนัทน่าสนใจ เพราะให้เซเลเนียมในรูปแบบธรรมชาติที่ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าการเสริมด้วยเซเลเนียมสังเคราะห์เนื้อสัมผัสเนียนนุ่มของบราซิลนัททำให้ พอใจกับปริมาณน้อย ซึ่งสำคัญมาก เพราะสารอาหารเข้มข้นในปริมาณเล็กน้อยก็ให้ผลดีควรจำกัด การบริโภคไว้ที่ หนึ่งถึงสอง เมล็ดต่อวันเพราะการได้รับเซเลเนียมมากเกินไปอาจเป็นอันตรายแนะนำให้เลือกบราซิลนัทที่ยังมีเปลือกอยู่ เมื่อเป็นไปได้เนื่องจากกรอบธรรมชาตินี้ช่วยรักษาคุณค่าทางโภชนาการได้นาน จึงควรเก็บในตู้เย็นเพื่อป้องกันไขมันสูงในถั่วเหล่านี้เสื่อมสภาพสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาท้องผูกถั่วบราซิลให้ประโยชน์อย่างมาก ด้วยส่วนผสมเฉพาะของเส้นใยและน้ำมันธรรมชาติที่ช่วยระบบขับถ่ายรสชาติหวานมันตามธรรมชาติทำให้ถั่วชนิดนี้เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสแน็คที่มีคุณค่าทางโภชนาการต่ำซึ่งมักเป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุที่ต้องการความสบายใจ งานวิจัยล่าสุดชี้ว่าสารต้านอนุมูลอิสระในถั่วบราซิลอาจช่วยปกป้องเทโลเมียร์ซึ่งเป็นส่วนป้องกันบนโครโมโซมที่ลดลงตามอายุอาจส่งผลต่อกระบวนการชราภาพในระดับเซลล์อย่างมีนัยสำคัญถั่วเหล่านี้จึงแนะนำสำหรับผู้ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี ต่อไปเราจะพูดถึงถั่วที่ผู้สูงอายุควรจำกัด หรือระมัดระวังลำดับที่ สี่ คือถั่วลิสง ซึ่งเป็นสารกระตุ้นการอักเสบที่อาจเกิดขึ้นได้แม้จะได้รับความนิยมมาก แต่ถั่วลิสงมีความเสี่ยงที่ผู้สูงอายุควรตระหนักต้องรู้ว่าถั่วลิสงไม่ใช่ถั่วแท้แต่เป็นพืชตระกูลถั่วที่เจริญเติบโตใต้ดิน สภาพนี้ทำให้เสี่ยงต่อการปนเปื้อนเชื้อราและอะโฟลาท็อกซินสารพิษจากเชื้อราที่อาจทำลายตับและเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งเมื่อบริโภคบ่อยความเสี่ยงนี้ยิ่งสูงขึ้นเมื่ออายุเพิ่มขึ้น เพราะระบบขับสารพิษของร่างกายเสื่อม ประสิทธิภาพการที่ถั่วลิสงมีโปรตีน ที่กระตุ้นการอักเสบแม้ไม่มีอาการแพ้จริงนั้นน่ากังวลสำหรับผู้สูงอายุการอักเสบนี้อาจทำให้อาการปวดข้อแย่ลงเพิ่มภาระหัวใจ และเร่งการเสื่อมสภาพของสมองทั้งสามอย่างนี้เป็นปัญหาที่พบบ่อยในวัยชรา ปริมาณกรดไขมันโอเมก้าลบหกในถั่วลิสงสูงยิ่งซ้ำเติมปัญหา ในอาหารชาวอเมริกันที่มีโอเมก้าลบหกมากเกินไปและมีโอเมก้าลบสามต่ำซึ่งช่วยลดการอักเสบ สำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟาริน การมีวิตามินเคในถั่วลิสงเสี่ยงทำให้ยาออกฤทธิ์ลดลง ปัญหานี้มักถูกมองข้ามโดยแพทย์มากมายอีกทั้งในถั่วลิสงที่จำหน่ายในตลาดส่วนใหญ่ ยังมีน้ำมันไฮโดรเจนเกลือและน้ำตาลสูงที่เพิ่มภาระให้กับระบบหัวใจและหลอดเลือดของผู้สูงอายุ เนยถั่วธรรมชาติมักเติมเกลือ ซึ่งทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น เป็นปัญหาสำคัญสำหรับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุในสหรัฐ ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงการเก็บถั่วลิสงที่ไม่เหมาะสมทำให้ถั่วเน่าเสีย และเกิดสารอนุมูลอิสระที่เป็นอันตรายการคั่วแบบแห้ง ซึ่งใช้กับถั่วลิสงเชิงพาณิชย์ส่วนใหญ่ ยังทำให้เกิดสารอะคริลาไมด์ ซึ่งงานวิจัยระบุว่าสารนี้อาจเร่งการเสื่อมสมรรถภาพสมองเป็นอันตราย โดยเฉพาะกับคนที่กังวลเรื่องความจำ สำหรับผู้ที่กินถั่วลิสงโดยไม่มีปัญหาชัดเจน การเปลี่ยนมากินถั่วที่แนะนำเพียง สาม วันต่อสัปดาห์ก็ช่วยเพิ่มสารอาหาร และลดการได้รับสารที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างมาก ลำดับที่ สาม คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ซึ่งอาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างไม่คาดคิดเม็ด มะม่วงมีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าถั่วแท้มากประมาณ เก้า กรัมต่อออนซ์ และมีเส้นใย หรือสารปกป้องน้อยกว่าปฏิกิริยาน้ำตาลในเลือดนี้สร้างปัญหาสำหรับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใหญ่ที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีที่เป็นโรคเบาหวานและอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในกลุ่มก่อนเป็นเบาหวาน ปัญหานี้ยิ่งน่ากังวล เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์มักถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีต่อสุขภาพทำให้ผู้สูงอายุหลายคนบริโภคโดยไม่รู้ผลกระทบต่อระดับน้ำตาลในเลือดรูปร่างโค้งมนและเรียบเนียนของเม็ดมะม่วงทำให้เป็นถั่วที่ผู้สูงอายุมักสำลักเป็นอันตรายอย่างมาก โดยเฉพาะกับผู้ที่มีปัญหากลืนอาหาร ทางโภชนาการเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีสารออกซาเลตสูง ซึ่งจับกับแคลเซียมในระบบย่อยอาหาร ทำให้การดูดซึมแคลเซียมลดลงเป็นปัญหาสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่เสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนสารออกซาเลต ยังช่วยกระตุ้นการเกิดนิ่วในไต โดยเฉพาะผู้ที่เสี่ยง และอายุเกิน หกสิบ ปี กระบวนการแปรรูปเม็ดมะม่วงยังเป็นอีกปัญหาเม็ดมะม่วงต้องผ่านการแปรรูปมากเพื่อกำจัดสารยูเรียสารพิษชนิดเดียวกับที่พบในต้นไม้พิษซึ่งมักใช้ความร้อนสูงทำให้คุณค่าทางโภชนาการลดลงผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์หลายยี่ห้อผ่านการคั่วในน้ำมันและเติมเกลือมากซึ่งเพิ่มไขมันไม่ดีและโซเดียมที่ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น นอกจากนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีสารยับยั้งเอนไซม์ที่อาจทำให้การย่อยโปรตีนน้อยลงสร้างปัญหาสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยอาหารเสื่อมและยากต่อการดูดซึมโปรตีนเนื้อครีมมี่ของเม็ดมะม่วงทำให้คนกินมากเกินไปได้ง่ายซึ่งอาจนำไปสู่การเพิ่มน้ำหนักในวัยที่ควบคุมน้ำหนักยากขึ้น สำหรับผู้ที่บริโภคเม็ดมะม่วงเป็นประจำการเปลี่ยนไปกินวอลนัท หรืออัลมอนด์จะดีกว่าเพราะสารอาหารดีกว่าและความเสี่ยงน้อยกว่าโดยเฉพาะในวัยชราขณะที่เมล็ดแมคคาเดเมียแม้รสชาติอร่อยแต่มีแคลอรี่สูงมากประมาณ สองร้อย แคลอรี่ต่อออนซ์ทำให้เป็นถั่วที่มีพลังงานสูงสุดในตลาด น่ากังวลเป็นพิเศษเนื่องจากอัตราการเผาผลาญลดลงตามวัยทำให้อาการควบคุมน้ำหนักยิ่งยากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุไขมันที่สูงถึงประมาณ ยี่สิบสอง กรัมต่อออนซ์ยังเพิ่มภาระต่อการทำงานของถุงน้ำดีซึ่งโดยปกติจะเสื่อมประสิทธิภาพตามอายุสำหรับผู้สูงอายุประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีนิ่วในถุงน้ำดีโดยไม่มีอาการการบริโภคแมคคาเดเมียอาจกระตุ้นให้เกิดอาการเจ็บปวดที่ก่อนหน้านี้ไม่แสดงอาการนอกจากปริมาณแคลอรี่แล้วแมคคาเดเมียยังมี ไขมันอิ่มตัวสูงที่สุดชนิดหนึ่งในกลุ่มถั่วประมาณ สาม กรัมต่อออนซ์ซึ่งอาจทำให้ระดับคอเลสเตอรอล แอล ดี เอล สูงขึ้นเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุหลายคนต้องกังวลความแข็งและความหนาแน่นของถั่วชนิดนี้ยังเสี่ยงต่อฟันโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีครอบฟันสะพานฟันหรือฟันที่อ่อนแอโดยเฉพาะหลังอายุ หกสิบห้า ปีที่การสึกกร่อนสะสมและการดูดซึมแคลเซียมลดลงส่งผลให้ฟันเปราะบางจากมุมมองทางปฏิบัติแมคคาเดเมียจัดเป็นถั่วที่มีราคาสูงมาก ซึ่งอาจทำให้ผู้สูงอายุที่ระมัดระวังงบประมาณเลือกซื้อถั่วคุณภาพต่ำที่อาจเก็บรักษาไม่ดีหรือมีการเสียหายจากไขมันที่ถูกออกซิไดซ์เพิ่มความเสี่ยงต่อการได้รับไขมัน ที่เป็นอันตรายแมคคาเดเมียที่วางขายตามตลาดมักผ่านการเติมเกลือและคั่วน้ำมันอย่างหนักซึ่งเพิ่มโซเดียมและไขมันไม่ดีเข้าไปในคุณค่าทางโภชนาการที่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วรสชาติเนยที่เข้มข้นของแมคคาเดเมียอาจทำให้ผู้สูงอายุรับประทานเกินพอดี โดยเฉพาะผู้ที่ความไวในการรับรสลดลงจึงมักชอบรสชาติที่เข้มข้นขึ้น ซึ่ง น่าตกใจที่ผู้สูงอายุมากมายเลือกทานแมคคาเดเมียโดยเข้าใจผิดว่าดีต่อสุขภาพหัวใจทั้งที่งานวิจัยเกี่ยวกับการบริโภคถั่วเพื่อสุขภาพหัวใจมักตัดสินใจไม่รวมหรือจำกัดถั่วที่มีไขมันสูงเช่นแมคคาเดเมียหากคุณทานแมคคาเดเมียอยู่อาจเปลี่ยนมาเป็นถั่วพิสตาชิโอแทนซึ่งให้ความเพลิดเพลินใกล้เคียงกันและมีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีกว่าสำหรับ ผู้สูงอายุโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมล็ดสนถือเป็นวัตถุดิบที่น่าสนใจแต่ก็กลายเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุควรระวังอย่างมาก เพราะมีปัญหาร้ายแรงหลายอย่างที่ส่งผลโดยตรงต่อผู้สูงวัย สิ่งที่น่ากังวลคือสารบางชนิดในเมล็ดสนอาจมีปฏิกิริยากับยาที่ผู้สูงอายุใช้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจลดประสิทธิภาพยาหรือทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายปฏิกิริยานี้สำคัญมากกับยาควบคุมความดันยาสตาติน และ ยาต้านซึมเศร้าบางชนิดที่ผู้สูงอายุมักใช้ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีความน่ากังวลคือแพทย์ และเภสัชกรหลายคนมักไม่แจ้งเตือนผู้ป่วยเกี่ยวกับปฏิกิริยาระหว่างอาหารกับยาอย่างเพียงพอ ปัญหาหนึ่งที่น่าหนักใจคือ อาการเมล็ดสน ซึ่งเกิดจากการทานเมล็ดสนแล้ว ทำให้รับรสขมและโลหะค้างนานเป็นสัปดาห์แม้จะดูเป็นปัญหาเล็กน้อยสำหรับผู้สูงอายุ แต่มันอาจส่งผลร้ายแรงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในการรับรสสามารถทำให้อาหาร อยากอาหารลดลง และนำไปสู่สุขภาพโภชนาการที่แย่ลงงานวิจัยพบว่าผู้ได้รับผลกระทบประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูญเสียน้ำหนักอย่างมีนัยสำคัญอาการนี้มักเกิดกับผู้สูงอายุมากกว่าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของตัวรับรสและกระบวนการล้างพิษในร่างกายตามวัยเมล็ดสนมีไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งสูง ซึ่งสามารถเกิดการออกซิเดชันได้เร็ว และก่อให้เกิดสารที่เป็นอันตราย ซึ่งอาจเพิ่มการอักเสบในร่างกาย และส่งผลลบต่อผู้สูงอายุที่มีภาวะอักเสบเรื้อรังเช่นโรคข้ออักเสบขนาดเล็ก และเนื้อสัมผัสลื่นของเมล็ดสนยังเพิ่มความเสี่ยงในการสำลัก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีปัญหากลืน หรือทานยาที่ทำให้ปากแห้ง ซึ่งพบมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้สูงอายุที่ใช้ยาหลายชนิด เมล็ดสนยังมีสาร ยับยั้งเอนไซม์ที่อาจ ก่อนจากกันในวันนี้ฉลาดในวัยชราอยากขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกท่านเข้าใจและมองเห็นภาพชัดขึ้นว่าการเลือกกินแมคคาเดเมียหรือเมล็ดสนอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่หลายคนคิด โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพหรือใช้ยารักษาโรคหลายชนิดการใส่ใจเรื่องอาหารเล็กๆน้อยๆสามารถสร้างผลดีหรือผลเสียต่อร่างกายได้มากกว่าที่เราคิด เมื่อดูมาถึงตอนนี้ทุกท่านได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง สิ่งไหนที่ท่านคิดว่าจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นลองเขียนความคิดเห็นบอกเล่าให้เราทราบใต้คลิปนี้กันนะครับทุกความคิดเห็นของท่านคือแรงบันดาลใจและแนวทางให้เราพัฒนาคลิปดีๆเพื่อดูแลสุขภาพผู้สูงวัยให้ครบถ้วนยิ่งขึ้น อย่าลืมว่าสุขภาพดีไม่มีขายต้องสร้างเองด้วยความเข้าใจและการดูแลที่ถูกวิธีการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัยการหลีกเลี่ยงของที่แฝงอันตรายและการฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่มีคุณภาพและยืนยาวได้อย่างแท้จริง ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมเขียนความคิดเห็นด้านล่างบอกสิ่งที่ได้เรียนรู้และสิ่งที่อยากนำไปใช้ในชีวิตจริงและอย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตาม Salud de los Ancianos เพื่อไม่พลาดสาระดีๆสำหรับผู้สูงวัยอีกมากมายแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกวัน